ขวามือด้านนี้เป็นสวนไม้สักนะครับขวามือเรียกว่าสวนไม้สัก ส่วนด้านหน้าซ้ายมือเป็นตัวกิ้งก่าหรือว่าตัวกระปอมหรือว่าตัวอีกัวน่านะครับ ขวามือด้านนี้เป็นบ้านไทยหรือบ้านโบราณนะครับเอาไว้จัดงานในพิธีต่างๆนะบ้านไทยหรือบ้านโบราณ ตัวด้านหน้าขวามือเป็นตัวแรคคูนส่วนด้านซ้ายมือเป็นตัวกิรินกนะครับ ส่วนด้านหน้าซ้ายมือก็เป็นสวนยุโรปนะครับ ครับตลาดรอบนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการชมสวนของเรานะครับให้ทุกท่านเดินทาง โดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านนะครับ